ม วันนี้นะครับก็เป็นวันที่แดดดีนะครับ ใกล้ถึงเวลาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ เรียนเชิญคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาเตรียมรถนะครับ หรือว่าใครยังไม่มีรถก็เข้ามาหาเข้ามาเลือกได้เลยครับ ที่อิเซกิร้อยเอ็ดนะครับ รถเกี่ยวอิเซกิ เอส ซี แปดศูนย์ พี นะครับ แปดสิบแรงม้านะครับ คันนี้ก็สวยๆนะครับ สวยทุกคันนะครับ เป็นรถยึดมาเนาะ สภาพก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ รถใช้งานแค่ปีเดียวนะครับ ฤดูกาลเดียวนะครับ ก็โดนยึดมาซะแล้วไม่น่าเลยนะครับเนาะก็ต้องคิดให้ดีนะครับ ก่อนจะซื้อรถนะครับ เรามีข้าวเกี่ยวพอไหมนะครับ รถราคาตั้งล้านกว่านะครับ มีข้าวเกี่ยวกี่ไร่ มีใครนะครับที่ช่วยเกี่ยว มีใครช่วยขับนะครับ งานเกี่ยวข้าวนะครับ ถึงจะได้เงินเยอะ แต่มันก็เหนื่อยเด้อพี่น้องเด้อ เกี่ยวข้าวนี่มันก็เหนื่อยจริงๆครับ ถ้าเราไม่พร้อมก็จ้างเกี่ยวดีกว่านะครับ แต่ถ้าเราพร้อมเรามีคนนะครับ เรามีคนช่วยนะครับ ก็ซื้อรถเกี่ยวไปเกี่ยวก็คุ้มครับผม มือหนึ่งอิเซกินะครับ แปดสิบแรงม้า เอส ซี แปดศูนย์ พี นะครับ หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับ มือหนึ่งมือหนึ่ง แต่ถ้าไม่อยากได้มือหนึ่ง อยากได้มือสอง คุ้มๆจุกๆ ชั่วโมงน้อยๆนะครับ เรามีให้เลือก หกเจ็ด คันเลยครับ ที่นี่ครับ อิเซกิร้อยเอ็ดนะครับ คันข้างรถไถ เก้าสิบเจ็ด แรงคันนั้นนะครับ ราคา สี่แสน บาทนะครับ คันที่มองเห็นเต็มจออยู่ตรงนี้นะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่น นะครับ แล้วคันที่นะครับ จอดอยู่ตรงนี้ครับ สี่แสนห้าหมื่น ครับผม โปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ รับไปเลยนะครับ ส่วนคันนี้เราไม่ขายนะครับ ลูกค้าเอามาให้เปลี่ยนช่วงล่างนะครับ เราบริการซ่อมดูแลลูกค้านะครับ รถคันนี้ก็นานพอสมควรนะครับ สามปี สี่ปีแล้วครับผม แท็กยังเป็นแท็กเดิมนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมนะครับ เพิ่มเติมนะครับ หมดงวดครับผม เห็นไหมครับ รถเกี่ยวของเรานะครับ มีป้ายด้วยนะครับ อิเซกิร้อยเอ็ดนะครับ เยอะแยะเลยครับ รถเกี่ยวอิเซกิครับ มีหลายคันมากครับ เข้ามาเลือกชมได้ครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับ หรือใครนะครับ อยากจะเอาไปลองดูก็เอาไปได้นะครับผม เราปล่อยให้เช่านะครับ แสนนิดๆ แสนสองนะครับ เลือกได้นะครับ แสนสองนะครับ เลือกเอาไปเกี่ยวดูนะครับ ว่ามันดีไหมถูกใจเราไหมถูกโฉลกเราไหมนะครับ ถ้าเกี่ยวดีก็ซื้อได้เลยครับ ผมจ่ายอีกนิดหน่อยประมาณ สามแสนกว่าบาทนะครับ ก็รับรถไปเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะขายแต่ รถอย่างเดียวนะครับ เรามีให้เช่าพร้อมนะครับ ด้านหน้าก็เยอะนะครับ โอ้ยรถเยอะแยะนะครับ ดูสิครับข้างหน้าก็มีนะครับ หลายคันครับผม รถแท็กเตอร์ก็มี สี่สิบ ห้าสิบสี่ นะครับ เข้ามาเลือกมาชมกันนะครับ ดูครับรถเกี่ยว เอาไปเกี่ยวข้าวครับ วันหนึ่งก็เกี่ยวได้เยอะอยู่นะครับ วันหนึ่งก็ยี่สิบห้า สามสิบไร่นะครับ ก็แล้วแต่ข้าวนะข้าวล้มข้าวยืนข้าวนาปังนาปี ก็เลือกกันไปเกี่ยวกันไป มีประสบการณ์เกี่ยวก็ได้เยอะไม่มีประสบการณ์ก็อาจจะต้องฝึกฝนนะครับ เกี่ยวข้าวมันก็ไม่ง่ายนะครับ แต่มันก็ไม่ยากครับ ไร่หนึ่งก็แล้วแต่จะเลือก ตามความยากง่ายนะครับ บางที่ก็หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย พัน สองพัน ก็ยังมีพันสองก็มีนะครับ เลือกเกี่ยวกันไปน้ำมันก็แพงเนาะ ค่าอะไรก็แพงนะครับผม ไม่ใช่ถูกๆนะครับ รถเกี่ยวข้าวก็ลำบากอยู่นะครับ อะไรนะครับ ลูกปืนสายพานต่างๆก็ขึ้นราคานะครับ พอช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวก็ราคาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นมาอีก สนใจรถเกี่ยวหรือสนใจอยากซ่อมรถเกี่ยว อิเซกิ เอช ซี แปดศูนย์ พี นะครับ นะครับ ก็สนใจอะไรนะครับ เราก็มีพร้อมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ หนึ่ง สาม ห้า แปด หก แอดไลน์มาได้นะครับ ถามในไลน์ดีกว่านะครับ โทรมาก็ยิ่งดีมากเลยครับ โอ้ คันนี้นะครับ ซ่อมแป๊บเดียวเสร็จนะครับ ห้องอะไรเรามีครับ มีอะไรทุกอย่างนะครับสำหรับรถเกี่ยว อิเซกิ เอช ซี แปดศูนย์ พี อิเซกิ ร้อยเอ็ดครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ